สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ยังมื้อเช้าครับวันเสาร์ครับผมปลากินครับปลากินไอ้ล้างหุ่น มาตกปลาคือเก่าครับอยู่ไม้ บ้านกุดเปงครับ สะพานครับ ปลากับเขาห้างตัวครับก็ได้เรื่อยๆครับ ก็มีผลงานไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่ามื้อนี้สิได้ซ้ำได้ครับ ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่ครับทั้งสองฝั่งครับ ตามาตกน้ำ นะครับหลุดไปเหมือนกันพี่น้อง มาเมื่อนี้สภาพน้ำไหลเอื่อยๆครับพี่น้อง พอดีเลยครับไหลซ้ำ น้ำลดลงประมาณเมตรหนึ่งครับ จากสัปดาห์ที่แล้ว ตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้อง ไปครับ ปลาก็กินเรื่อยๆอยู่ครับ พอได้วัดมวนๆอยู่ครับ พี่น้องต้อนรับทีมงานครับมาจากกรุงเทพครับพานเอครับ
แล้วครับ
กลับมาวันแม่ครับมื้อนี้
ยกเยี่ยนจังบ่
มาไหวแม่
ครับ
ได้หนายกเยี่ยนไปสี
แต่ว่ามาสิดปลาแล้วครับมา
แต่ข้าเห็นแม่อยู่
ครับพานเห็นแม่ครับ
สมบัติยกบ้านนะไม่ยกแถวบ้านทม
โอ้ฝูงปลาลูกคอกปลาโดด้วยนั่น
มาดูครับ
ขึ้นยาบๆเลยครับ
ตีแล้วครับตีแล้ว
มีอาการแล้วครับ
เซ็กเอาเซ็กเอามาให้พอแล้ว
ยังเฮ็ดยังไง
นี่ครับทีมงานมาหลายเลยครับมื้อนี้มาธรรมดา
ท่านั่นก็มา
พานนั่นก็มาคือเก่าครับมีหน้าที่ปั้นเงี้ยครับมื้อนี้
ชีวิตผมตกต่ำหลายครับพ่อพี่น้องมานี่เขาใส่ผมปั่นเมียครับอนาถาครับ
<laughs>
หอมนะครับเมียว่าได้ติม
นี่ครับ แผนกปั้นเงี้ยครับ
โอ้ย
ฮัลโหล
แนวกินกับพ่อได้ยาได้กินครับพี่น้อง
ถ้ามันขิวเงียก็กินนี่นะครับมันจะแก่ข้าวเงียได้ครับผมฮัลโหลครับจังหน่อยครับ
ข้าวเงี้ยบ่ครับ
ครับ
แผนกปั้นเงี้ยข้าวแล้วครับ
โอ้เศร้าข้าวเงียแล้วครับตอนนี้
เศร้าข้าวแล้ว
ครับผมว่าไงครับน้อง
ครับ
วันนี้ครับ
มันทางท่อส่วนตัวนั่นมองเห็น
สูตรมาม่าครับน้ำซุปมาม่า
มาใหม่อีกแล้ว
ปลากินดีดีครับ
โอ้ยบันเดียวกันมันน่าดูมันโดนบานแล้วผ่านวัด
สู ตรให้ล้ำเลยครับนี่
อยู่ไต่เข้าไปนี่
มาม่า
แมนแมน โดนบานไต่วัด
พันนะครับพุ่นขั้นหนึ่งครับขั้นหนึ่งเอไปเอขั้นเอ
ไอ้น้องครับสวัสดีครับ
ได้
แต่ขั้นไหนจ้ะ
ขั้นที่ขั้นแรกขั้นเงา
บอกไงเลยวะเฮ้ย
ไงแห้งซับแผ่นดินเลย
ไอ้ลี่เฮ็ดได้ตึกตึกตึก
โหมันวนมาหมอมัน
ทั่วดังไป
สองตัวเฮ้ย
ตัวเดียว
โอ้ใหญ่อยู่
ท่านนั่นมาแล้วครับ คือว่าครับ
เชื่ออยู่ครับ
ว้าวใส่ครับ มุ้ยแต้มสวยครับ
ได้นะครับ
สุดยอดครับ
ผมต้องเอาแล้วเราระวังรถเร็ว
รุ่นดับกันไหมครับ
ท่านได้อีกโอ้มาลึงดึงตังเลยครับเอาว่าท่านเลยครับพุ่น
เอาละครับ
ท่านโอ้ก็เอาทั้งพุ่นครับ
หมุนว่าพาโหครับ
ลูกไส้ก็เอาทั้งพุ่นอีกครับบู๊ยกินพร้อมกันเลยพี่น้องคือกลางเถอะวะ
อยู่สะพานนั้นปากพ่อเป็นไหนสะพานไง
สรุปผลงานครับพี่น้องครับ บ่หน่อยเลยครับกำลังมั่งหวังไงจนล้นครับ
ก็มักกัน
ได้ฮอดหมูพร้อมครับไปชิมปลาเลยครับ
ผิดคิวผิดคิว
ผิดคิว
หกลูกเนี่ย
ใช่ครับ ยกมากันลูกชายจักโล
หกครับ
เอ้ยบ่หน่อยได้ครับนี่ ใส่เวลาฮอด
เฮียนมึงกับ
บ่ถึงเที่ยงได้ครับ
ขั้วแม่งมีดบ่เข่าเลยว่ะ
ฮอด11โมงแค่นั้นครับพี่น้อง โอ้ยพอได้ยาได้กินครับพานั่นเลือกตัวแซ่บๆไปปิ้งนะครับ
ครับผมบอกก่อนนะครับอาหารเนี่ยกินเขาไล่มา
มื้อนี้ปิ้งบ่ครับ
ปิ้งครับปิ้ง
ปิ้งตำหงน้ำเนาะ
ครับแซ่บ อันนี้คุณจะพัดจอไปเลยนะครับปลาก็หลายเลยยื้อบ่ต้องว่า7 โลว่ะ ไปประมาณนี้ครับเดียว
สิดปลากลับมาแล้วครับพี่น้อง ปิ้งปลาครับ
สมก็ได้
ลูกตันลูก
แป๊บนึงจังเลยพี่
กดโอ้ยไม่ได้
อย่าไปกดดันเขา
อาบัม อัม
เออโอเค
อัม